ป๊าด อาคารอิหยังอีหล่า สะมาใหญ่สะมางามแท้ พาแม่ไปเบิ่งแหน่
หอสมุดตั๊วยาย ป่ะหนูสิพาไปเบิ่ง
โอ้ นี่บ่เพิ่นว่าหอสมุดวิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์ แม่บ่เคยมาจักเทื่อ แม่ฮอกก็มาพ้อมาเห็นนี่ล่ะ โอ้ นี่บ่เพิ่นว่าชื่อหอสมุดพัฒนศิลป์วิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์ ใหญ่อลังการ แม่บ่เคยมาจักเทื่อ แม่เคยได้ยินแต่ชื่อแต่เสียง อีหล่า พาแม่ไปเบิ่งหนังสือเรื่องหัวโขนแหน่ แม่อยากฮู้จักเรื่องหัวโขน พาแม่ไปแหน่
ป่ะแม่ หนูสิพาไปเบิ่ง
นี่บ่เพิ่นว่าห้องสมุด โอ้ย ยิ่งใหญ่ ห้องสมุดวิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์ โอ้ หวัดดีค่ะ มีฮอดสมเด็จพระเทพ โอ้ย สาธุ
นี่ล่ะแม่ เล่มวิจัยศิลปานิพนธ์ บ่ว่าสิเป็นกินดอง สบเผิ้ง วาดท่าพระเอก ก็อยู่นี่เบิดละแม่
จั่งซี้บ่ค่ะ เอาแล้วหนังสือโขนล่ะ อยู่ไส พาแม่ไปเบิ่งแหน่อีหล่า
นี่เด้ยาย หนังสือโขนนี่
อ๋อ มาพี้
ป่ะ เดี๋ยวหนูสิพาไปนั่งอ่านทางนอกพุ้น
อีหล่า แม่ได้ความรู้พอแล้ว เอาหนังสือไปคืนให้แม่แหน่ ไปอีหล่า เบิดเวลาแล้ว 4 โมงแลงแล้ว ไปปิดไฟให้เพิ่นพร้อม เป็นการซ่อยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้า
เรานี่อยู่คนเดียวก็สบาย เรานี่อยู่ที่ใดก็สบาย ตราบที่ไหนมีน้ำมีฟ้าพร้อมดวงจันทราและดวงตะวัน จะจรไปทิศใดไม่หวั่นที่อาศัย ตราบที่ไหนมีนกบนฟ้านั้นยังมีปลาล้นพามั่นใจ ป่ามีพงชัดสัตว์มีไพรแล้วใยจะตรอม